คำ family ครับวันนี้โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาแต่ซ้อมฟุตบอลครับก็เลยได้อาหารแซ่บๆจุครับวันนี้จุแซ่บๆไปเบิ่งกันครับอ้ายทรายน้องนุ่งหลายๆท่านมาร่วมกันกินนะครับวันนี้
ที่รอควายงาม
สามประตูมือหนึ่งนะครับ
อีกมือหนึ่งใส่
อีกมือหนึ่ง
ขาด
นั่นครับ
เหลือมือหนึ่งอีกมือหนึ่งมันขาด
ครับ
ผมนึกว่าเขาจะไปจับมือกับผู้ทำประตูเยอะ แต่เขามา เอาเขาจะมือเนี้ยครับ
จุสุดยอด
ผู้รักษาประตูมีบ่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้
แย่งซีนแย่งซีน
ผู้ช่วยหล่อทำผลงานดีมากเลยวันนี้นะครับ Man of the Match นะครับ
สร้างและคนยิง5 เมตรเขา
มาในนี้เตรียมมาเว้นแล้วยังมาเจอคนคุยเลย
มาก็ยังมาซอยจุให้เพื่อนๆพี่น้องกินอีก เป็นเนื้อวัว
ขอเป็น
สดๆเลย
ไตเติ้ลให้
ไตเติ้ลท่านอ่ะโอ้โหให้ผู้ช่วยรอทดลองก่อนโอ้ยคุณนะสุดยอดเลย
ผ่านผ่านครับ
ครับผ่าน
กินยากกินซาบวันนี้ยังพาไปกิน
เบิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็จะคือดูซิเฉลิมแสนอยู่นะพี่น้องเอ้ย
ทางบ่แม่นก็วินเพิ่นนะ
เออกวินอ๋อเบิ่งดีคมคมอ๋อดีสดๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
แต่ยังบุคคลเดียวนี้
คักขนาดเลยครับ
คมจะบ่
ดีบ่เพียซ้ำหน้ามีเบอร์28เบอร์เดียว
เนื้อสดๆเนื้อสด
แม่เฮานั่งเบิ่งตั้งแต่ครึ่งแรก
ซอยบ่ต้องยาก
สุดยอดครับ ซอยหั่นบางๆนะครับ เป็นจิ้มจุ่มโอ้โห จุแซ่บๆครับ จุเพียขมๆเนื้อคักๆผักสดๆนะครับ หั่นใส่น้ำพริกเป้าจวดๆกินน้ำกันม่วนแซ่บครับ น่ากินสุดๆครับ วันนี้มาร่วมกับกลางทงวาไรตี้ครับ
อันนี้ผม
โอ้โหนี่ครับ
2 3
เจ้าของแอดมินกลางทุ่งวาไรตี้นะครับ สุดยอดเลยวันนี้เรา featuring
เป็นพระเอกมิวสิก
พระเอกมิวสิกชื่อเพลงอะไรครับท่าน
หลวงพ่อหนุนให้รวยครับ
หลวงพ่อหนุนให้รวยเพลงนี้กำลังดังครับ
บ่รอด
ต้องไปหาฟังที่ขึ้นไหนครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ากับสถานีไหนเลยครับ
โอ้ยังเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตำรวจลงมาได้แล้วเนี่ย
เข้าแต่สถานีตำรวจครับช่วงนี้
สั่งงานได้
เราตั้งแล้วว่า ปลาทั่วเป็นไปมันเป็นช่วย
ตอนนี้ก็พุ่งเข้า 21 ล้านวิวเลย
ก็เจอ
ไปอยู่ที่ทีมนะ
ไม่น่า
ไปอยู่แล้วว่า
ทานกันอย่างสนุกสนานสวนเสเฮฮาในกลุ่มเพื่อนๆครับ วันนี้จุเนื้อสดๆจิ้มน้ำพริกขมๆพี่น้องเอ้ยต้นหอมหอมๆงามๆเนื้อคักๆครับ สุดยอดเลย เนื้อนี้เราซื้อมาจากท่าแร่นะครับ แถวท่าแร่เป็นเนื้อวัวสดๆบนเขียงนะครับ แขวนเนื้อเลยขาไว้เลย หลังจากเล่นกีฬาแข่งฟุตบอลกันมาก็มาร่วมกันกินข้าวสุดเฮฮานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แก้เกมกันนะครับ ทุ่งวาไรตี้ครับท่านแอดมินวัชรินทร์วิเศษ
ครับนี่คือใบกระโดนพันเนื้อครับ
กระโดนพันเนื้อจุคักๆสุดยอดเลย
กินเป็น
เป็นไงครับเป็นไง
นั่นคุณยายเบอร์
โอ้โห
ได้กัน
สุดยอดเลย
ผู้ใหญ่นี้5 นาทีสุดท้ายรู้สึกว่าสิกินเอาแค่8
จุ
ทีสุดท้ายเนี่ยมาเตะสกลพัดว่า
ช่องยังก็ครับ
wangkham family ครับ
wangkham
wangkham family
นะครับกันนะ
ติวๆ ใส่ผักหอมคักๆ ครับ ครับ ผมไม่ปล่อยโอกาสให้หนีไปไหนครับ วันนี้ผมต้องลองนะครับ จุแซ่บๆ ของพี่น้องนะครับ ชาวโพนนาแก้วของเฮา เอ้ย พุ้นนะครับ แซ่บขมๆ พี่น้องเอ้ย รสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ ขมๆ เผ็ดนิด เผ็ดๆ นะครับ จะได้บ่ต้องคาวนะครับเนาะ แซ่บแฮงหลายกับกลุ่มเพื่อนๆ ครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับพี่น้อง บ้า บ่ได้ต้องลองคันนาหนาเนี่ย เอ้ย นะครับ บ่ต้องผ่านไฟรุ่นนี้นะครับ สุดยอดเลย โอ้ย แซ่บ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 จนเลียในมือครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ wangkham family ครับผม